5 สหายต้มขิงใบเตยค่ะ ใบเตยลงไปก่อนเลยจ้า ลืมน้ำได้ไง ใส่ลงไป ขิง กล้วย มันโอกินาวาสีม่วง มันโอกินาวาสีส้ม เบบี้แครอท และฟักทองญี่ปุ่นจ้า อู้เดือดปุบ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 แล้ว เดี๋ยวไปทำกาแฟก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนไปทำกาแฟ มาเจอเด็กชื่อกาแฟอ้อนก่อน ขอมาเล่นกับน้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปทำกาแฟแล้วก็เอาไปใส่5สหายต้มขิงใบเตยกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกันลูก สวัสดีค่ะ โอ้ ของใส่ วันนี้วันตรุษจีน มีความสุขมากๆ เฮงๆ ปังๆ กันนะคะ พี่กาแฟอวยพรทุกคน <laughs> มีความสุขมากๆ นะคะ อ๋อ เด็กจะกอด เกาะเป็นลิงเจาะจ๋อ สวัสดีค่ะกัน ไหน ทำไงดี เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวเราหมุนบดกาแฟไปด้วยดีกว่านะคะ ไปละ ฝากเด็กไปละ คุณแม่เปลี่ยนใจจ้า พี่กาแฟ ไม่ใช้เครื่องแล้วนะ เด็กไม่ฝาก ใช้เครื่องบดค่ะ โอ้ เสียงประทัด เด็กวิ่งมาหาโอ้ โอ้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ยาวด้วย โอ้ เอาแม่คนเดียว กระโดดลงจากแล้วเลยเหรอ มาแล้วค่ะ เอาเด็กไปหลบในบ้านเลย มัดผมแล้วถ่ายคลิปเต้นใส่ชุดแดง <laughs> แล้วก็อันนี้เอาน้ำมา เป็นน้ำธรรมดานะคะ ต้มหมูกาพอร์ตวันนี้นี่จะไม่ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ จะลองแบบ อัดแน่นๆดู ว่าก็บดไม่ละเอียดเท่าไหร่ ที่เด็กวิ่งมา เสียงประทัด แต่ก็เนียนอยู่นะ อุ้ยหอม หอมมากเลยค่ะทุกคน ลองอัดแน่นนิดนึงเนาะ อันนี้นี่บดประมาณ ใช้กาแฟประมาณ 18 กรัม โอ้ แล้วก็กด แน่นนิดนึง <laughs> อาจจะดูไปข้างล่าง เดี๋ยวปาดขอบค่ะ แล้วก็วาง ก็หมุนให้ลงล็อก เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ มาค่ะ ตั้งเตาค่ะ เร่งไฟแรงสุดเบอร์ 5 แล้วก็รอค่ะ หันมาทางนี้ คาราเมลแรกจะได้เข้าจมูกหอมๆ คาราเมลแรกมาแล้วทุกคน แต่ยังไม่ออกจ้า ระหว่างนี้เรามาตัก ไอ้อะไรนะ 5 สหายต้มขิงใบเตยกันก่อน <laughs> นิดลืมไปทิ้งไว้จนน้ำแห้งหมดเลย ต้มนานไปมันม่วงเละแล้วก็ออกสี นี่มันสีส้ม อันนี้เบบี้แครอท ขิงใบเตย มันโอกินาวาสีส้ม กล้วยฟักทองญี่ปุ่น 5 สหายต้มขิงใบเตยพร้อมแล้วจ้า อุ้ยหอมกาแฟแล้ว โอ้ยหอมไปถึงนู่นเลย นั่น โอ้ปิดไฟได้แล้ว ออกแล้วจ้า ร้อนก็ร้อนมาเทใส่ด้วยกันเลยค่ะ อุ้ยไอออก หอมสุดฤทธิ์ หอมสุดฤทธิ์อะ คน ได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคน อดใจไม่ไหวขอ จิบจิบผิวด้านบนที่เป็นกาแฟ หอมเนียนมาก ขนาดไม่ได้ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์นะ อร่อยเนียนมากเลย แต่ว่า มีความเผ็ดของขิง กลิ่นขิงตามมาเลย แล้วก็กลิ่นใบเตย ทีนี้กิน ตรงนี้ ที่จะชิม 5 สหาย กับกาแฟแต่ละอย่างเลย อันนี้เป็นกล้วย กลมกล่อม ใช้ความหวาน ธรรมชาติจากตัววัตถุดิบ จากกล้วยจากมัน อันนี้ มันสีส้มแครอท มาโอกินาวา เงินหนึบๆ อันนี้ ฟักทองญี่ปุ่น ตักอันไหนก็กินอันนั้นเรียงไปเลยนะ 3 แล้วนะ มันในละมุนเข้ากันหมดเลย แต่ว่า มัน โอกินาวาสีม่วง มันเละไปนิดนึง <laughs> หยดใส่มือ โอ้ยเข้ากันทุกสิ่งอย่าง แต่อันเนี้ยเนี่ยนี่สนใจอันเนี้ย จะชิมเป็นอันสุดท้าย เบบี้แครอทอะ เนี่ย โอ้ <laughs> หล่น อันนี้แล้วกัน เบบี้แครอทอะ หัวเล็กๆเนี่ย นี่ใส่ไปด้วย โอเคนะ นี่ก็เคยกินแต่ปั่นสดๆ หรือว่าเอาสดๆใส่สลัด อันนี้มาต้มรวมเป็น 5 สหายของเขาแล้วก็ อร่อยละมุนเหมือนประเภทมันประเภทกล้วยฟักทองเหมือนกันนะเนี่ย ง่าย อิ่มจุกๆแน่ๆเลยค่ะงานนี้ มาทานด้วยกันค่ะ